เดี๋ยวเราไปตามหาเกลลี่กับดีไซน์กันนะคะ ทุกคนไม่รู้ว่าตอนนี้หลงอยู่ตรงไหนนะคะ
ทุกคนเกลลี่กับดีไซน์หลง ทำไงดีตรงนี้ก็จะมีทางไปอยู่นะ ทุกคนออกไม่ได้นะคะ
เฮ้ย ได้ยินเสียงแล้ว
ดีไซน์ทีวี
ทุกคนเกิดเหตุด่วนแล้วค่ะทุกคนเนื่องจากว่าเมื่อกี้นะดีไซน์กับเกลลี่นะขอแม่เข้าไปเที่ยวในเขาวงกตนะคะ ทุกคนเข้าไปกันแค่2คนนะคะ แล้วตอนนี้นะเขาหลงอยู่ในเขาวงกตนะคะ ทุกคนเมื่อกี้แม่ได้ยินเสียงตะโกนขอให้แม่ช่วยนะไปเดี๋ยวเราไปตามหาเกลลี่กับดีไซน์กันนะคะ ทุกคนไม่รู้ว่าตอนนี้หลงอยู่ตรงไหนนะคะ ดีไซน์ ได้ยินแม่ไหม เฮ้ยได้ยินเสียงเขาสองคนแล้วค่ะทุกคนไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนเขาเอากล้อง GoPro ไปด้วยนะเดี๋ยวไปดูภาพเขาสองคนกันค่ะทุกคนไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างไป เราไปตามหาเขากันค่ะ แม่กำลังไปตามหา
ไปเลยนะคะนี่เรามาอยู่กันสองคนนี่ เขาวงกตคือกว้างมากจริงๆนะคะ
ใช่เดี๋ยวเราไปทางไหนดีทางนี้ตรงไปก่อน
โอเคตรงไปก่อนนะคะนี่ เราไปตามทาง ที่เขาบอกเฮ้ยเดี๋ยวเราดูไหม
เฮ้ย นี่
อึ๊บ ฮึบ อันนี้คือเรามาดูตรงบันไดนะคะทุกคน อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ
ไหม
นี่เป็นแบบนี้ทุกคน เราต้องไปตามทางอุ้ย อุ้ยจับให้หน่อย ว้า เราต้องไปตามทางของมันนะคะ
ใช่ค่ะ
เฮ้ย
ทำไมมันลึกขึ้นลึกขึ้นน่ะ
เฮ้ยไหน เฮ้ย
เฮ้ย
ไปทาง
ทางไหนอ่ะ เฮ้ยไปทางไหนอ่ะ
ไปทางไหนอะทุกคน
มีหลายทางมาก
ไปทางไหนอะเราทางนี้สิ ทางไหนอะ
พี่เดี๋ยวเราจะหลงนะพี่
ทำไงอะ
เดี๋ยวเราตะโกนบอกแม่ไหม
จะตะโกนได้เหรอคือแม่เราอยู่ข้างนอกนะ
เราจะโกน
แม่ออกไม่ได้ คุณแม่ออกไม่ได้ค่ะ ออกช่วยหน่อย เฮ้ย
เสียงไปกลับทางเดิมพี่
โอเค อยู่นี่ค่ะ
เยอะ
ลาก่อนนะ เฮ้ย ได้ยินเสียงเหมือนเขาสองคนร้องไห้เลยอะทุกคน โห แล้วเขาวงกตที่นี่นะมันมีแบบทางแยกเยอะมากเลยด้วยนะ คือ มีคนหลงเยอะแล้วนะทุกคน อยู่ตรงไหนกัน
ทุกคนตอนนี้เราตามหาแม่กุ้งไม่เจอนะคะ
เฮ้ยลองเข้าไป
โอเคมา เราเข้ามาตรงที่มันเป็นวงกลมแบบนี้นะ ยังไงอะ เฮ้ย
ทางไหน
เสียงแม่กุ้ง
เสียงแม่กุ้งทางนี้หรือเปล่า
แล้วแม่กุ้งอยู่ทางไหน เสียงแม่กุ้งมาจากทางนี้ค่ะทุกคน
ใช่หรือเปล่า
ใช่หรือเปล่า ใช่ไหม
เสียงมันเบาขึ้นน่ะ
เฮ้ย เสียงมันเบาลงหรือว่าเรามาไกล แล้วทางที่เรามาเมื่อกี้ใช่หรือเปล่า
เฮ้ยเสียงแม่
เฮ้ย แม่กุ้งทางอยู่ทางนี้แม่กุ้ง
ทางนี้
เราไม่เห็นแม่กุ้งเลยนะคะทุกคนนี่ เตี้ยเกิน ดีไซน์พี่ว่านะเราอะต้องหาทางออก
ใช่
เดี๋ยวเราลองเดินไปข้างหน้า ไหนตรงนี้ทางไหนดีอะดีไซน์
แม่มันนี่
ทุกคนเกลลี่กับดีไซน์หลง ทำไงดีตรงนี้ก็จะมีทางไปอยู่นะ ทุกคนออกไม่ได้นะคะ
หุยมาถึงตรงนี้ มีทางแยกเยอะเลยดูสิ แยกที่หนึ่งแยกที่สองเราไปทางนี้ไหม มาทางนี้มีแยกอีก เฮ้ย ได้ยินเสียงแล้วลูก โอ้มาหาแม่แม่เอ้ยเจอแล้ว เป็นยังไงหลงเหรอ
ใช่หนูหาทางออกไม่เจอ
โอ้ยแม่บอกแล้วเป็นไงล่ะ มากันสองคนอ่ะ โอเคตอนนี้เจอแม่แล้วไปต่อไปเราไปหาทางออกกันค่ะ
ทางนี้
ทางไหนเอาทางไหนอ่ะ
ทางนี้
แยกกันไปไม่ได้เลือกสักทางนึง ไปค่ะตอนนี้เราไปหาทางออกกันลูกๆเฮ้ย เป็นไงเมื่อกี้มาหลงกันสองคนนะดีนะแม่ได้ยินเสียงเรียกให้ช่วยอ่ะ
เฮ้ย
นี่
เฮ้ย
มีคนตามหลังเรามาด้วยแต่เขาอาจจะหลงเหมือนเราก็ได้นะ
ใช่ค่ะเราทางซ้ายทางซ้ายเฮ้ยมันมีอยู่
เฮ้ยเร็วจะมืดแล้วด้วยนะเนี่ย4 โมงกว่าจะ
ว้าย
เจอทางออกแล้วทุกคนเจอทางออกเย้ เย้เป็นไงโหเกือบไม่ได้ออกไปเจอแม่เกดแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แม่เกดก็มาตามหาเหมือนกันหรือเปล่าไปดูดิ แม่เกดรอตรงนู้นหรือว่ามาตามหาเหมือนกันไปดูแม่เกดนะคะ นี่นะคะทุกคนตอนนี้แม่กุ้งก็ตามหาดีไซน์กับเกลลี่เจอแล้วนะคะทุกคนสำหรับเด็กๆน้องๆหนูๆนะคะที่ไปเที่ยวที่ไหนนะก็ห้ามไปกันตามลำพังนะคะต้องมีผู้ใหญ่ไปด้วยนะคะไปสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะบ๊ายบายค่ะ